สัพพเวทสัพพวิชาอาจารย์เอรุจิภาสของเก่าแต่ดั้งแต่เดิมเสมอค่า ตะกรุดดวงพิชัยสงคราม นเรศป่าพงษาพระเจ้าตึงกืนไตรภพหรือตะกรุดทองตะกรุดธรรม ตะกรุดทองคำมหาวิเศษมหาระงับนเรศป่าพงษาพระเจ้าตึงกืนไตรภพตะกรุดดวงพิชัยสงคราม เป็นการ ถอดเอาองค์ความรู้ยิ่งในหลักพระธรรมคำสั่งสอนแห่ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ พระกรรมฐานทั้งสี่สิบทัศพระปิติทั้งห้าและพระวิปัสสนาญาณทั้งเก้า จงมารวบรวมเป็นจตุรภพทั้งกามภพสิบเอ็ดภพภูมิรูปภพทั้งสิบหกภูมิชั้นอรูปภพทั้งสี่ชั้นเถลิงถวัลย์ขึ้นเมืองแก้วพระนิพพานหนึ่งทอดมาเป็นหัวใจพยันติยันตา อันศักดิ์สิทธิ์หลายพยันอาราธนาคุณแห่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์พระปฐมบรมครู พุทธสิกขีทศพลที่หนึ่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์พระธรรมสามคัมภีร์มีทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์คุณแห่งพระอริยสงฆ์พระสาวก พระผู้มีพระภาคเจ้า ทุกพระองค์ คุณแห่งเทพพยาเจ้าทุกพระองค์ทั้งเทพพรหมทั้งหลายคุณแห่งทานศีลสมาธิปัญญารวบยอดผูกมัดด้วยสัพพวิชาและอาคมลงพระเวทวิทยาและพระคาถากำหนดจิตเข้าสู่ปัญจมฌานเบญจฌานตลอดจนฌานห้าแห่งผู้ปรารถนาพระโพธิญาณเหล่าพระพุทธภูมิบารมีคืออันว่าข้าพเจ้ากำหนดรู้การอติตากาเลมานานเป็นหนักหนากำหนดแจ้งด้วยความรู้ยิ่งว่า ได้ปรารถนาพระพุทธภูมิในฝ่ายวิริยาธิกะบารมีมาแบบมหาวิเศษขอปรารถนาเป็นพระปัจฉิมพุทธวงศ์สัพพยุตยานเบื้องบาทสุดท้ายแห่งการลื้อเวไนยสัตว์ทั้งหลายได้บำเพ็ญเพียรบารมีในฝ่ายนี้มามากโขไม่มีประมาณ และไม่รู้แจ้งเห็นจริงถึงว่าวันสิ้นสุดประการใดได้รวบรวมมหาบารมีเข้าผนวกเป็นสัพพวิชาชั้นบรมครูครูบาอาจารย์หนุนนำเรียกความรู้ยิ่งอันเก่าแก่ย้อนขึ้นมาจากอดีตชาติให้ฟื้นสู่พื้นปัจจุบันชาติ เพื่อกำหนดจิตอันสมควรที่ควรพึงเกิดก่อในอนาคตครั้งหนึ่ง สวรรคโลกบาธรรมราชสูกูมีอาจารย์ชื่อว่าปู่ฤาษีสัชนาลัยและปู่ฤาษีสิทธิมงคล สูกูตายเกิดมิว่างแลเว้นนับชาติมิถ้วนสูกูเคยเกิดในชั้นอภัสราพรหมมีรัศมีวรกายดุจแก้วมณีโชค ท่านท้าวพกาพรหมนายกูสูให้กูลงมาเกิดจุติอุบัติเป็นพญาคชสารพานุมาตรช้างทรงศึกแก้วพระเจ้าพรหมมหาราชแห่งโยนกนครช้างสารเชียงแสนนาคพันธ์ปริวัติ ท่านแต่งนามกูว่าพายประกายแก้วสูกูปรารถนาพระโพธิญาณสัมปันนัง ตามสูพ่อกูต้นอสงไขยมหากัป สูพ่อกูชะ ลอยเป็นองค์ต้นพระโพธิญาณกูจะขอปรารถนาดำริหมายหทัยมั่นคงจะขอเป็นปัจฉิมทพุทธวงศ์โพธิญาณในอดีตการกาเลนานมากโขแสนโกฏนักหนานักสูกูก็เกิดเมืองสองแควพิษณุโลก มีนามว่าชัยกูมักกูชอบหลงไหลในการศึกสงครามหาญ ไฟฟ้าแต่ยุทธภูมิ สูกูเขียนแต่งตำราพิชัยสงครามยุทธสูกูตายเกิดอีกได้เป็นดุจดังเงา เจ้าเหนือหัวพระองค์ดำเป็นดังขุนศึกแก้วสูกูมีครูบาอาจารย์ทั้งปวงมีสมเด็จพระอมรินทร์หลวงปู่เทพโลกอุดรพระพลรัตน์วัดป่าแก้วพระอุปคุตมหาเถระ หลวงปู่แสงหลวงปู่โตหลวงปู่ทวดหลวงปู่สุขพญาไก่เถืองหลวงปู่ปานหลวงพ่อพระราชพรหมยานหลวงพ่อจงหลวงพ่อสุนและหลวงพ่อพญามาราธิราชท้าวมหาราชทั้งสี่ท่านท้าวพกาผมท่านท้าวมหาพรหมท่านท้าวสหบดีพรหมท่านท้าวปุโรหิตาพรหมท่านท้าวจินนะปัญชระพรหมท่านท้าวพรหมทั้งสิบหกชั้นฟ้าท่านท้าว เวไนยทั้งหลอดจนเทพเทวาเจ้าทั้งหลายตลอดท่านพระพรหมเกศโลพระวิษณุกรรมเทพบุตร ท่านปู่พญายมราชพระสยามเทวาธิราชสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชสมเด็จพระปิยมหาราช ให้กูเปิดแจ้งเรียกว่าสายสังวานเก่าแก่แต่กาเลจงมาเถิดมาผสมบารมีกันมาสะสางเสริมธรรมอันผ่องใสอย่าได้มีมนทินแลมัวหมองณกาลบัดเดี๋ยวนี้แลพระพุทธเจ้าค่ะ ตะกรุดดวงพิชัยสงครามมหาวิเศษหรือตะกรุดมหาระงับสมเด็จพระนเรศวรป่าพงษาพระเจ้าตึงกืนไตรภพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชตะกรุดทองเครื่องรางชั้นยอดในตำราพิชัยสงครามโบราณเป็นเครื่องรางประจำพระองค์ดำและสมเด็จพระเจ้าตากสินขุนทหารหารอันทั้งปวงแม้นางพญาเท้าเธอหรือทั้งปวงพ่อค้าและพาณิชย์ทั้งหญิงและชายเด็กเล็กชน ในทั่วทิศหากแม้นได้ครอบครองบูชาเครื่องรางตะกรุดโทนนี้แล้วไซในคติความเชื่อย่อมบังเกิดชัยมงคล ครอบไตรจักร ภพโอฬารเป็นหนักหนาถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีเลิศประเสริฐศรีนักแลท่านเมื่อท่านได้ดังใจนั้นได้ครอบครองรักษาแล้วไซจะเกิดคุณวิเศษอันนับแสนประมาณการท่านว่าฝอยท่วมหลังช้างก็มิพอเพียง จะเปรียบเปรยดังว่ามีค่าสูงควรเมืองยิ่งนั้นแลเอ่ยตามคติความเชื่อ ข้าพเจ้าอาจารย์เอรุจิภาสได้แสวงหาของดีของงามของวิเศษมานานหนักหนาเฝ้าภาคเพียรฝึกฝนอบรมจิตและจริยาร่วมกายาด้วยความยากอุตสาหะวิริยาบากบัน ดันด้นดำเนินมาหลายภพหลายชาติแสนนับอสงไขยกับกัน กว่าจะได้สำเร็จปลุกเสกพระเวทวิทยาเป็นสัพพวิชาบารมีถึงขั้นสำเร็จสมบูรณ์มาในการนี้สมหฤทัยที่ได้อดทนสะสมมาสำเร็จสัพ พลันดลโดยทันทีปลุกพระเวทวิทยาพระคาถาเรียกวิชาตะกรุดมหาระงับคันโบราณการก่อนถึงการอติตากาเลสุยาราตีสมัยผนวกเสร็จเป็นสัพพเวทวิชาสูงลงอัคระเลขยันทั่วโลกาไตรภูมิทั้งโสรสเกาะเพชรพระยอดกันไตรปิฎกมงกุฎพระพุทธเจ้าอิติปิโสรัตนมาราทั้งพระคาถามหาราบมหาร่ำรวยเรียกเงินเรียกทองปัดเป่าอุปสรรคทั้งปวงไป ให้เหลือไว้แต่ชัยมงคลชัยมงคลหนุนเดชคำดวงเป็นสง่าราศีเป็นมิ่งมงคลเจริญศรีไปทั่วล่าทั้งพิภพสามแดนบรมไตรระงับเหตุอาเพศภัยอันใดๆ ครอบหัวจิตหัวใจตึงไตรภพบรรจบเป็นสิทธิ ตะกรุดแสนสุดพิสมร วิเศษล้ำเลิศในไตรภูมิสู่แดนดินทินโลกาชุบผงฟ้าผลมณีแก้วจินดาเรียกนามว่าผงมหาวิเศษจินดามณีถักร้อยลงอาคมฟั่นพระเวทในคัมภีร์ถักมนตาแลบารมีนักรบกล้า ขอสูสวงองค์ยานพระบารมีเสด็จองค์พ่อท้าวสักกะโกสีเทพเทวันทินกรจอมเทพเทวาธิราชเจ้าพระองค์อินทาธิบดีธระอินองค์อิศวรเจ้าเราพระวิษณุกรรมเทพบุตรนายช่างใหญ่ ท้าวสหบดีผมท้าวมาไรมาราธิราชเจ้า ท้าวชินะปัญชระผมท้าวพกาพรหมไตรมาสพกาสรท้าวมหาพรหมาทั้งสิบหกชั้นมหานครท้าวโปโรหิตาพรหมาเหนือเทวันท้าวจตุราชราชิกาเทพราชชินกรเชิงบรรพตพระสุเมน บรมครูครูบาและอาจารย์ข้าจงประสิทธิเดโชหารเสกเป่าลงอาคมเวทวิทยาจงสำเร็จเป็นเครื่องรางวัตถุธาตุมหาวิเศษเปี่ยมด้วยเดชพระพุทธคุณอันแจ่มใสอันผู้ใดได้ครอบครองสมทวินสำเร็จเสร็จหมายทุกเสร็จสับประดับกายจงสมปรารถนาทุกประการโดยบัดดลโดยทันทีด้วยตำรามหาชนะโดยทันทีสุขสมหวังประภามณฑลทั่วสารทิศด้วยความมหาร่ำรวยสำเร็จสุขทวีทันใดโดยฉับพลันณกาลบัดเดี๋ยวนี้เถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
เพื่อชาตินี้ มอบวิญญาณดวงนี้เพื่อพื้นดินไทย ห่วงรัก เจียนขาดใจ จำตัดไปแม่อาจต้องตายวันนี้ก็เพราะ